เรียบร้อยนะครับ บัดที่นี่เขาก็จะเอารถไปขึ้นในบัดที่นี่ แล้วก็สิ เฮ็ดอีกคันที่สองนะครับอายกยกยกจะได้ไปส่งเพิ่นแล้ว นี่แหละครับพี่น้อง ปูน สูงแห้งครับ อันนี้เพิ่นอยู่อำเภอแวงใหญ่นะครับผมจังหวัดขอนแก่นนะครับเด้อ
นะครับผมอยู่
ในอูนะครับบ่ได้ออกไปติดตั้งนอกสถานที่นะครับมื้อมื้อนี้ก็ มื้อเดียวนะครับนอกนั้นก็สิ ออกลุยพุ่นนะครับผมทาง จักราชบ่คือเซิงสางนะครับเด้อสามสิบสี่แรงสองกระบอกนะครับผมออกจากสองคันคันนี้เป็นคันแรกนะครับช่วงบ่ายที่เป็นยันมาอีกคันหนึ่งนะครับที่สิบเก้าแรงอันนี้เป็นยันมารุ่นใหญ่ดึกดึกบืนแล้วนะครับยันมา เจ็ดสิบสองแรงนะครับตัวนี้นะครับ นี่ เจ็ดเจ็ดสองห้านะครับยันมานะครับผมตัวนี้ รุ่นใหญ่บึกบึนเลยนะครับ เลี้ยวไปอ่ะ พ่นสีไป ไปไหม อยู่นะอยู่เฮียนเดี๋ยวอยู่หลังบ้านเด้อไป กินข้าวนี่ก็อยู่อูเฮานะครับอันนี้เป็นสีเขียวนะครับเด้อ ตัวนี้เป็นสีเขียวนะครับตัวนี้ สีเขียว ซักเพจยันมาคันตัวไปไม่ต้องเฮ็ดเด้อมันมีแล้ว เออละ ตัวนี้ยันมา ตัวนี้นะครับอยู่อูงานหลายนะครับช่วงนี้งานหลายแฮง นี่ครับ รถใหญ่เขาก็เฮ็ดให้ได้เด้อครับเด้อตัวนี้ เฮ็ดให้ได้สบายนะครับ นี่กำลังเร่งงานอยู่ครับเด้อเร่งงานอยู่ติดตั้งนะครับแต่ง นั่นแต่งนี่นะครับกะ แล้วครับกำลังขึ้นโค้งพี่น้องฮ้อนแดด อยู่อูนี่นะครับ ช่วงบ่ายกะเพิ่นก็สิเอารถยันมาที่สิบเก้าแรงมานะครับเด้ออันนั้นเพิ่นบ่เอาแบบแยกระบบนะครับตัวนั้น อันนี้เพิ่นเอาแยกแบบแยกระบบนะครับตัวนี้ แบบบักรุ่นใหญ่อีหลีนะครับนี่เจ็ดสิบสองแรงนะครับเดี๋ยวปีนเอาเด้อครับเด้อนี่สีเขียวนะครับยักษ์เขียวมาอีกแล้วนะครับผมตัวนี้ ตัวนี้เขาเฮ็ดเสมอไปดันพอดีนะครับนี่มันสิเลยไปดันประมาณ คืบหนึ่งนะครับนี่ตัวนี้คืบหนึ่ง ตัวนี้นะครับเลยไปดันแค่คืบเดียวนะครับเด้อ เขาสิเฮ็ดให้สมดุลนะครับเขาสิบ่เฮ็ดยาวจนเถอะทะนะครับนี่ นั่นแหละพี่น้องเขาสิติดตามเบิ่งวัดมันวันนี้ก็
ยักษ์เขียวแล้วนะครับ
เหลืออีกนิดเดียวนะครับผมเหลือตัวค้ำเล็กหนาซี ครับสวยๆเลยครับยันมา เจ็ดสิบสองแรงนะครับ ทรงสวยแข็งแรงแยกระบบ พาพาพาฉีดเออละ เลยรถสิบล้อนะครับตัวนี้นะครับ เขาใส่เหล็กล้างน้ำทั้งคันนะครับผม สวยๆกันไปเลยนะครับ เอาลงไม้เขาเลย เอาลงไม้เขาครับมันนั้น ยักษ์เขียวนะครับติดตั้งนอกสถานที่ได้นะครับได้ตัวนี้ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นเอารถไม้เขานะครับ เดี๋ยวนิดเดียวก็เสร็จนะครับผมตัวนี้ ฉีดผ้าผ้าแล้วก็เชื่อมใส่อัน เหล็กอันนั้น สูงป่ะต่อ สูงป่ะ โอเคพอเอาลงมาเอาลงมาสูงแล้วล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวบัดลองเดี๋ยวที่พี่น้องเขาเบิ่งเองครับใบดันยังได้คือเก่าเด้อครับเด้อในตัวนี้ เหลือนิดเดียวนะครับกำลังแต่งอยู่นะครับเหลือเหลือนิดเดียว สดชื่นปาดมุมใหม่เลยเด้อปาดมุมสี่ทิศละ โอเคนะพี่น้องเดี๋ยวเขาจะมาเบิ่งกันอีกนะครับบัดที่นี้เขาก็เดี๋ยวรถไปขึ้นในบัดที่นี่ แล้วก็ที่ เฮ็ดอีกคันที่สองนะครับอายกยกยกจะได้ไปส่งเพิ่นแล้ว นี่แหละครับพี่น้อง ปูน สูงแห้งครับ อันนี้เพิ่นอยู่อำเภอแวงใหญ่นะครับผมจังหวัดขอนแก่นนะครับเด้อ ตัวนี้ อันนี้ก็อีกคันหนึ่งนะครับนี่ คันนี้กำลังจะมาติดมือนี้คือกันนะครับประมาณห้าโมงเล็กกันแล้วนะครับอันนี้เป็นยันมานะครับที่แรกว่าเดียวระบบเดียวละเปลี่ยนเป็นสองระบบนะครับเอาสีเขียวคือกัน มาเห็นคันนี้งามคือยังไงบุนี่ เลยอยากได้คือกันมา ไปขึ้นรถตัวเฮาบัดที่นี่ <laughs> เอาปรึกษาเอาน้ำให้เพิ่นไป เอา เอาไปเพิ่นกูนะ ไปเร็ว เอาละครับเรียบร้อยนะครับผู้ใดสนใจนะครับศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ห้า สอง สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์นะครับ นะครับกระจกก็เฮ็ดได้ไหมนะครับเด้อกระจกมันติดกระจกเฮ็ดได้ไหมเบิดนะครับ สวยๆกันไปเลยนะครับตัวนี้ แล้วก็ติดคันคันฝุ่นต่อนะครับ โอเคพี่น้องเดี๋ยวค่อยมาติดตามเบิ่งคันที่สองกันต่อนะครับในช่วงบ่ายนะครับ สร้างกะทิพ่นสีล้อแล้วก็จะหากินข้าวกินน้ำนะครับ ตัวละ สวยๆกันไปเลยนะครับตัวนี้ งามบ่สดชื่น โยกลุโยกลุ โยกโยกโยกเออโยก ใกล้มือบ่ คือบ่ ตัวนี้ตัวนี้เออดึงตั้มโอ้ ไปดันด้วยไปดัน โยกไปดันให้พี่น้องเบิ่งดู อ่าปกตินะครับ ยกล้อยกล้อยกล้อ เออเออยกล้อยกล้อเออ โชว์พลังของสายไฮดรอลิกไปเลย <laughs> นี่ครับสุดยอดนะครับ โอเคพี่น้องไปขึ้นรถเดี๋ยวพี่พาพี่น้องไปขึ้นเบิ่งตอนเราขึ้นรถน้ำนะครับผมคันเรียบร้อยนะครับผมรถเกียร์รถรถเกียร์รถแมคโครนะครับ
รถรถแรกนะครับ
ตัวนี้นะครับเพื่อนเอาผ่าตามสามที่ผืนนะพี่น้องนะก็เรียบร้อยแล้วก็ค่อยตัดต่อคันที่สองยันมาที่สิบเก้าแรงต่อเลยนะครับผม นะครับ